และนี่นะคะวันนี้ก็เก่งกี้ค่ะได้มาส่งมอบรถนะคะ ลูกค้าถึงที่หมายแล้วค่ะเดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าของรถตัวจริงนี่เลยยืนข้างเก่งกี้ค่ะ พี่สมจิตนั่นเองค่ะ
ครับ
พี่สมจิตคะ รถเป็นยังไงบ้างคะสวยถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจมากครับถูกใจมาก
ถูกใจมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของช่องทางค่ะ ที่พี่สมจิตเจอเก่งไม่ทราบว่าเจอจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง YouTube ครับ
อ๋อ YouTube นะคะ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆที่คุยไว้ก่อนจะรับมอบรถยนต์อันนี้ค่ะ ก็คือเป็นไปตามเงื่อนไขที่คุยไว้ไหมคะ
ใช่ครับเป็นไปตามเงื่อนไขเลยครับ
โอเค ก็คือจะฝากบอกนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ที่กำลังลังเลอยู่นะคะ สามารถสนใจนะคะ Ford Ranger หรือ Ford Everest นะคะ ทักทายหาเก่งกี้ได้เลยนะ เก่งกี้นะคะ ส่งมอบรถลูกค้าจริงๆนะคะ ถึงที่หมายแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะสำหรับวันนี้เป็นขับ 2 ค่ะ สีปกตินะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะอยู่ที่1 ล้านค่ะ 32,000 บาท แต่วันนี้เป็นสีพิเศษค่ะของรุ่น Wildtrak คือสีส้มนั่นเอง ราคาจะจำหน่ายจึงบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เป็น1 ล้านค่ะ 42,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 180 แรงม้าค่ะ แรงบิด 420 นิวตันเมตร เดี๋ยวพามาชมค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับชิ้นแรกกันเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษรค่ะ FORD นะคะ วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีดำค่ะ แล้วตัดด้วยขอบสีส้มนะคะ พร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger ด้วยค่ะสีขาว ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัวไฟนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ โคมสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะกันชนหน้าก็คือเป็นสีดำแบบนี้เลย ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ ลูกค้าเลือกแบบมีหมุดนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนแต่แม็กอย่างเดียวนะคะ ใช้ยางเดิม แม็กที่ลูกค้าเลือกค่ะเป็นแม็กแท้นะคะของ Lenso ขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นรุ่น RHT ขอโทษ RTH ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับยางค่ะ ยางเดิมจากโรงงานบอกเลยว่าสมรรถนะนะคะ การขับขี่ก็คือดีอยู่แล้วนะคะเกาะถนนรีดน้ำนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย ไปต่อกันที่รอบตัวรถค่ะ ในส่วนของตัวแก้มข้างค่ะ กระจกมองข้างรวมถึงมือจับค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ เป็นสีดำเงาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ เป็นสีดำด้านตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง ราวหลังคาด้านบนค่ะ รุ่น Wildtrak ค่ะ ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ติดกันสาดแท้ค่ะ 4 ชิ้นแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็น signature นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ sport bar นะคะ สีดำเงา แล้วตัดด้วยแถบสีส้มแบบนี้ ด้านท้ายกระบะค่ะที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวไฟท้ายนะคะ ปีกนกโคมสี smoke นั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่น Wildtrak ค่ะ เขาจะมีกล้องนะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้ด้วยนะ เป็นกล้องถอยค่ะ ซึ่งแสดงผลที่จอกลางนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ที่เพิ่มเติมค่ะ เป็นครอบท้ายกระบะ liner นะคะ ป้องกันรอยนั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็ภายในนะคะเป็นเบาะหนังค่ะสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มีระบบนะคะ Cruise Control ด้วยค่ะ และในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นขนาด 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ Sync 3 สามารถสั่งงานด้วยเสียงค่ะ เมนูภาษาไทยค่ะ รองรับในส่วนของตัว Navigator นะคะ ระบบนำทางจากโรงงาน และมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินค่ะ 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest ทักหาเก่งกี้ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วเบอร์โทรหรือ ID Line สามารถสอบถามข้อมูลนะคะ เงื่อนไขต่างๆ ได้เลย และยังเข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งนะคะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ และทาง Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ เข้าไปรับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย